อ้าวพี่ฟูมาได้ไงคะเนี่ย
ก็ฝนน่ะไม่กลับไปเยี่ยมพี่เลยพี่ถึงต้องมาหาฝนที่นี่ไง
พี่มามานั่งก่อนค่ะ
สวัสดีครับแม่เมย์
สวัสดีจ้า
นี่ของฝากครับ
มาเยี่ยมหากันก็พอแล้ว ทำไมจะต้องซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะน่ะหืม
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
ขอบใจมากจ้ะ เชน เชน พี่ฟูมา เชน
เอาพี่ผู้นี่มาได้ไงครับ เออที่รักเอาน้ำมาให้พี่ผู้แก้วหนึ่งสิ
ได้ค่ะ
เออเอาผลไม้มาด้วยนะ
ได้ค่ะ น้ำค่ะผลไม้ค่ะพี่ฟู่
เออฝน นานๆน่ะพี่ชายเธอจะมาบ้านเราสักทีหนึ่งเดี๋ยวออกไปซื้อของมาทำกับข้าวให้พี่ชายเธอกินด้วยสิ
ค่ะแม่
เออฝน ไม่ต้องละ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับละ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ก็ไม่ต้องเรียกพี่มาบ้านนี้อีกนะ
ฟู เป็นอะไรไปเหรอ เราดูแลไม่ดีตรงไหน
ไม่นี่ครับดูแลดีครับ เชน พรุ่งนี้ไปส่งฝนที่บ้านพี่หน่อยนะ
เออ ครับ
ฝนพี่กลับก่อนนะ
พี่ฟูหนูกลับมาแล้ว นี่หนูซื้อของฝากมาให้พี่ด้วย
อะไรนั่นน่ะ
ก็นมเปรี้ยวที่พี่ชอบไงคะ
ขอบใจนะ
ค่ะ หูยผลไม้น่ากินมาก เอ้าพี่เชนมามานั่งด้วยกันก่อนสิคะกินผลไม้ด้วยกัน
เออเชนมานั่งสิ แล้วเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวกินนะ
ได้ค่ะ อ้าวพี่เชนยืนนิ่งทำไมคะมานั่งก่อนเร็ว มากินผลไม้ด้วยกันเนี่ยน่ากินมากเลย
ที่รัก
คะ
นี่ที่รักทำไมถอดรองเท้าไปเรื่อยแบบนี้เนี่ย
ก็หนูกลับบ้านมาหนูก็ทำตัวแบบนี้เป็นเรื่องปกติปะ
แล้วที่รักทำไมไม่ไปช่วยพี่ชายทำกับข้าวล่ะ
ไม่เอาอ่ะ หนูกลับบ้านมาหนูก็อยากดูทีวีชิวๆไหมพี่
ที่รัก ทำไมที่รักกลับบ้านตัวเองทีไรขี้เกียจแบบนี้เนี่ย
เชน น้องสาวพี่อ่ะ ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะ ตอนที่เขาอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ เขาก็เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
งั้น พี่ก็ควรอบรมเขาหน่อยสิครับเพราะตอนที่เขาอยู่บ้านผมอะ งานบ้านทุกอย่างเขาก็เป็นคนทำทั้งหมดเลยครับ แต่เขากลับบ้านตัวเองทีไร ขี้เกียจแบบนี้ทุกทีเลยพี่
เชน ที่พี่เรียกน้องสาวพี่กลับมาวันนี้อ่ะ พี่ไม่ได้อยากรู้หรอกนะว่าเขาทำงานบ้านเก่งแค่ไหน แต่พี่แค่อยากให้เขารู้สึกถึงความสุข ที่เขาอยู่บ้านหลังนี้ ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นจนลืมความสุขของตัวเอง ทำไม เวลาที่เชนมาบ้านพี่ เชนถูกดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี แต่พอฝนไปอยู่บ้านเชน เขากลับถูกใช้อย่างกับแม่บ้าน สำหรับแม่ของเชน ก็คิดแค่ว่าหาลูกสะใภ้มาก็เพื่อดูแลบริบาลลูกชายตัวเองให้ดีที่สุด แต่สำหรับพี่ พี่เป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งพ่อ เพราะพ่อแม่เราจากไปตั้งแต่ตอนเด็กๆ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก อยากเห็นลูกสาวตัวเองแต่งงานไปแล้วไม่มีความสุข ไม่มีคนดูแลไม่มีคนห่วงใย การเป็นสามีภรรยากันน่ะ มันควรที่จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ใช่หรอ เชนน่ะ อยู่ที่บ้าน เชนเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เชน ฝน ก็เป็นแก้วตาดวงใจของพี่เหมือนกัน
พี่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ใส่ใจน้องสาวพี่ไม่ดีพออะ วันนี้ พอได้ฟังที่พี่พูดแล้วอะ ผมรู้สึกสำนึกผิดมากเลย และต่อจากนี้ ผมรู้แล้วครับว่าผมต้องทำยังไง ผมจะเปรียบน้องสาวพี่ ให้เหมือนแก้วตาดวงใจผมเช่นกัน พี่ครับ ผมจะดูแลน้องสาวพี่ให้ดีที่สุดนะครับ